ไม่ต้องเลย ไอ้นั่นแล้ว ไอ้นั่นแล้ว มันไปเข้าแถวนะคะ ขาดลง
ครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับ ลูกลิงนะครับ <laughs> คณะลูกเสือของโรงเรียนประถมนะครับ เฮาพากันปั้นพญานาคอยู่ดีๆนะครับ เห็นเสื้อขาวๆใส่หมวกสีน้ำเงิน ถือไม้พลองเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวย่างผ่านมาทางสวนนะครับ ก็เลยพากันว่า ลูกลิงจอดก่อน จอดก่อน <laughs> ลูกเสือให้เพิ่นจอดจักคราวแล้วก็ เฮาก็มีพวกหมากโมหมากหยังใส่ถังน้ำแข็งไว้อยู่แล้วเนาะครับเนาะ ขนมน้ำอัดลม ก็เลยพากันตั้งโรงทานน้อยๆนะครับ ให้ลูกเสือเพิ่นได้แวะเติมพลังนะครับ ในการเดินทางไกล เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับผม เนี่ยครับ ตาลิโตน <laughs> เด็กน้อยบ้านเฮาภูมิต้านทานแน่นอนอยู่แล้วครับ แดดปานใดก็สู้ เป็นช่วงฤดูกาลปิดเทอมแล้วครับ ช่วงนี้มีนาเนาะ ปิดเทอมไปแล้วก็ย่างทางไกลปิดท้าย ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ ลูกลิงทั้งหลาย
ไปได้แล้ว มาเร็ว ไปยืนดูอะไรลูก
<laughs> ดูปลา
ต้องได้กินทุกอัน ทุกคน ทุกคนต้อง
แดดเปรี้ยงๆเลย
มาเร็วๆค่ะ ได้ครบทุกคน มาเป็นหมู่ตัวเอง ตัวเองอยู่ไหนเอ่ย มา มาค่ะ
เหลืออีกกี่ชุดคะ อีกกี่ชุด อีกหนึ่งชุด หยิบขนม หยิบขนมคนละชิ้นลูก แก้วน้ำคนละแก้ว
ไม่ ไม่ เดินกลับไป
อะไรนะคะ
คุณครู ของคุณครูมีชาดำ
สุขใดสิส่ำสุขการให้นะครับพี่น้องครับ การให้ทาน การให้ การบ่ว่าสิเป็นการถวายการหยังก็ซ่างนะครับ การให้นี่เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่นะครับ บ่ว่าในรูปแบบใดนะครับ นี่ก็ให้ทานให้แก่เพื่อนมนุษย์นะครับ เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง เด็กน้อยเพิ่นย่างมาฮ้อนๆ ก็เกิดความลิโตนอิหยังก็เห็นเป็นตาเมื่อยนำ ฮ้อนแดด ก็เลยพากันจัดของที่มีอยู่ในสวนนี่ก็ให้เด็กน้อยเพิ่นได้กินได้เซาเมื่อยไปในโตนะครับ ย่าง ครูก็บ่ได้ย่างไกลดอกครับ ย่างเลาะโรงเรียนนี่ล่ะเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนา เอาประสบการณ์นะครับ เด็กน้อยหัวละหล่อนแล่นๆ นี่หมวกก็บ่ใส่ นี่ไม่ใส่หมวกอ่ะ ไม่ใส่หมวก ไม่ร้อนเหรอ ใส่หมวกสิ เอาหมวกมาใส่ มันร้อน
มันเปียกเลย
เหรอ
เหงื่อไหล
อ๋อ
ข้าวแห้ง ยายเขาจับใส่กระเป๋าให้กู ไอ้ดิน ยายเขาจับกูใส่กระเป๋าให้กู
<laughs>
แก้วใหญ่ อีกไหมนี่ ผสม เอาลูกมาเอา มาเอา คุณครูให้เด็กๆมาเอาขนมนะคะ
เออ
แจกแล้วค่ะ แจกหมดเลย ใครจะเอาอีก ใครจะผสม ใครจะผสม
นอนคืนอยู่บ่นี่ ได้นอนคืนอยู่บ่ ไปมาแบบกลับเลยบ่ มื้อเดียว คือบ่ได้นอนคืน
วัดป่า
โอ้ แกะให้ผมหน่อยครับ เพิ่นว่า หมู่แกะจั่งใดซั่น ฮะ ตัวแกะจั่งใด แกะมือเดียว
อันนี้มันขาด
มันขาด
What the hell?
นี่ดิ
เอาอีกไหมเนี่ย ใครจะเพิ่มน้ำ มีใครจะเอาน้ำเพิ่ม เพิ่มน้ำไหม เอาอีกไหมลูก ผสมอยู่บ่
อยู่ ป.หยัง ป.4
ป.4 ครับ
ป.5 ป.6 เด้ บ่มา
บ่มา เขาไปเข้าค่ายแล้ว
อันนี้ค้างคืน เขาไปค้างคืนแล้ว
ครับ เขาพวกผม
อันนี้ ป.ไหนมานี่ เริ่มต้นที่ ม.
ป.3
3 กับ 4 บ่เบิดจ้อยบาดนี้ โอ้ย เหลือบักหลายหนึ่ง ไปเอาแม่ ไปเบิ้ลแม่ ผู้ใดเบิดน่ะ
ไปเบิ้ลปีโป้ดิ
เออ
ตอนนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ไป ทางไกล
โอ้ย ไหนล่ะ ผู้ใดล่ะ ไผ่บ่ เอาไผ่ ไผ่วงศธร
โอ้ ได้หลายกว่าหมู่เลยบาดนี้
ไปเดินลูกเดิน มานี่เดิน
บ่มีท้องใส่แล้ว
พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
นี่แหละครับพี่น้องครับ การให้นะครับ เป็นบุญทั้งคนให้ทั้งคนรับนะครับ ได้ทั้งสองฝ่ายนะพี่น้องเนาะ คนให้ก็มีความสุขทางใจที่ได้ให้นะครับ คนรับก็มีความสุขในการรับนะครับ ได้ห่อใส่เต็มกระเป๋าผู้ใดก็ได้ <laughs> เด็กน้อยเขาก็บ่โลภเลยครับ เขาก็เอาส่ำได้เนาะ ของก็เหลือหลายๆ แต่ก็เพิ่นก็เอาส่ำเพิ่นได้ จนแบบคือพากันเอาหน่อย แต่ว่าปีโป้งสิก็เหลือนะครับ ปกติคิดว่าจะบ่ยั้งนะครับ คนละกำ คิดว่าเบิดแน่นอนว่า เด็กน้อยเขาก็เอาส่ำที่เอาได้นะครับ เขาบ่โลภนะครับ เด็กน้อย เออ ก็แปลกอยู่ครับ เขาบ่ค่อยโลภนะครับพี่น้องครับ ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นการให้ทานนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ผู้ใดมักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมันก็บ่ยากนะครับ หยิบจับตามที่มีอยู่ในใกล้ตัวนะครับ ให้ บ่ว่าสิเป็นเงินเป็นหยังก็ว่าไป เสื้อผ้าหน้าแพรอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนมีจิตใจ บุญสุนทานนะครับ ผ่านไปนะครับ สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ สวนเศรษฐีนะครับ หวังว่าจะได้ทำทานทำอันนี้เรื่อยๆนะครับ ปกติทีมงานนี่ก็มักไปวัดไปนั่นไปนี่นะครับ เฮ็ดน้ำโอเลี้ยงถวายนั่นถวายนี่นะครับ นำวัดนำวา มื้อนี้เป็นบุญหลายนะครับ เด็กน้อยมาให้ทานฮอดสวนนะครับ <laughs> โอเคครับผม เอาเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามเบิ่งเด้อ ทีมงานสวนเศรษฐีเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังทางใด กิจกรรมเพิ่นมีเรื่อยๆนะครับ เพิ่นเป็นทัวร์เป็นทริปนะครับ สายบุญสายอิหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม ไปเด็กน้อยย่างทางไกลไปบัด